วันนี้ครับพี่ๆ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูวิธีการปลูกผักสลัดแบบง่ายๆ นะครับ ผักสลัดปลูกลงแปลง ปลูกลงดิน ปลูกอย่างไรให้รอดนะ ขั้นตอนแรกเลยก็เริ่มตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับ ครับ แล้วก็พรวนดินนะครับ เตรียมดิน หาปุ๋ยขี้วัวมากองไว้บริเวณนี้นะครับ ขี้วัวเนี่ยเราจะใช้วิธีการหมักในแปลงเลยนะครับ ปกติก็คือถ้าเราหมักข้างนอกเนี่ยก็จะดีมาก แต่ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะ ถ้าเราจะทำปุ๋ยหมัก แต่ทีนี้เราทำไม่ทัน เราก็เอาปุ๋ยขี้วัวสดนะครับ ที่อยู่ในคอกเนี่ยมากองลงแปลงเลย แล้วก็พรวนดินตีดินให้เสมอนะครับ เกลี่ยปุ๋ยให้เสมอนะ ในแปลงเนี้ย ทีนี้พอเราเตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเพาะต้นกล้าไว้นะ เพาะต้นกล้าไว้ แล้วต้นกล้าเนี่ยเขางอกขึ้นมา ก็โตประมาณนี้นะครับ โตประมาณนี้เราก็สามารถถอนเอากล้าเนี่ยมาปลูกได้เลยนะครับ ต้นกล้าที่เราเพาะนะ ขั้นตอนที่เราเพาะกล้าเนี่ย เราก็หาซื้อเมล็ดพันธุ์ตามร้านทั่วไปนะ ยี่ห้อไหนก็ได้ เราก็เอามาแช่น้ำ ส่วนทางสวนของเรานะครับ เราก็จะแช่น้ำสักคืนหนึ่งนะครับ เราก็ค่อยเอามาหว่านลงแปลงนะครับ พอหว่านลงแปลงแล้วเนี่ย เราเอาฟางมากลบ พอเห็นต้นเริ่มงอก เราก็เอาฟางออกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ฟางที่เราเอาออกแล้ว เพราะว่าเราเห็นว่าต้นเขาเริ่มงอกแล้วนะครับ นี่อย่างแปลงตัวนี้ต้นเริ่มงอก เอาฟางออก พอสักพักนะครับ ก็ประมาณสัก 2 อาทิตย์ เราก็จะเห็นต้นใบจะใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ เราสามารถที่จะนำต้นกล้ามาขยายลงแปลงได้นะครับ แล้วก็ขยายแบบนี้นะครับ ความห่างของต้นกล้าที่ขยายลงแปลงก็ประมาณ 1 คืบนะครับ ความห่างต่อต้นประมาณคืบหนึ่งนะครับ โดยประมาณ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยแผ่ต้นออกอวบใหญ่สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการปลูกแบบง่ายๆ เลย ปลูกสลัดลงดินนะครับ ส่วนหลังคาโดมโรงเรือนเนี่ย เราก็ทำลักษณะเป็นโรงเรือนที่พรางแสงนะครับ 50% แสงแดดสามารถส่อง 50% นะครับ โดยใช้ผ้าสแลนพรางแสง ถ้าเราไม่พรางแสงได้ไหม ก็ได้ ถ้าอากาศพอดีไม่ร้อนมากเกินไป แต่ถ้าพื้นที่อากาศร้อนมากเนี่ย เราก็ต้องพราง วิธีการพรางนะครับ เราก็ต้องปลูกไปก่อน ถ้าเราสังเกตว่าผักในพื้นที่ของเราเนี่ยสามารถทนต่อแดดในเวลาในช่วงฤดูนั้นได้ เราก็ไม่ต้องพรางก็ได้ แต่ถ้าเราปลูกแล้วรู้สึกว่าผักมันเหี่ยว มันอาการไม่ค่อยดี เราก็หาสแลนมาพรางได้เลยนะครับ หลังจากนั้นประมาณสัก 45-60 วันนะครับ ถ้าต้นอุดมสมบูรณ์ดี ได้ปุ๋ยดี น้ำดีเนี่ย ต้นก็จะอวบใหญ่ สามารถเก็บไปรับประทานไปขายได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ